แล้วคิดว่าใช่แม่เราไหมคะ
ถ้าถามผมมันก็แปลกๆนะปกติผมจะ ขนหลังคอจะลุกตลอดครับ
ถ้าเจอหน้า
ใช่ครับ ขนหลังคอผมจะลุกตลอดแต่ว่าผมไม่กลัวเนาะ ถ้าถามผมผมไม่กลัว
พี่ปาเป็นยังไงบ้างพี่
แย่ ตรงนี้เจอผีแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่กุ้งเนาะกับพี่กบนะครับพี่กบเนี่ยคนส่งเรื่องราวร้องทุกข์ไปนะครับ
อืม
ยังไงพี่เข้ามามีอาการไม่ดีเลย
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ภายในห้อง
อยู่ข้างในครับ
นะครับแต่ว่าเบื้องต้นที่พี่ส่งเรื่องราวไปให้ทางคู่ซ่าเนี่ยคือพฤติกรรมอาการมันเป็นยังไงครับ
แกก็ การมองตาเนาะมองตาแววตาคนเราอะถ้าสบตากันแล้วเนาะ ปกติคนอายุขนาดนี้จะไม่มีแววเนาะไม่มีแววตาขุ่นมัวเนาะแต่อันนี้ปุ๊บ แกจะมีแววตาสดใสมากเลย
อ
เหมือนืแกมองเห็นหน้าเราตลอดเรามองเข้าไปในแววตาแกเนี่ย
ม
แล้วแกก็จะยิ้มครับ
แล้วคิดว่าใช่แม่เราไหมคะ
ถ้าถามผมมันก็แปลกๆนะปกติผมจะ ขนหลังคอจะลุกตลอดครับ
ถ้าเจอหน้า
ใช่ครับ ขนหลังคอผมจะลุกตลอดแต่ว่าผมไม่กลัวเนาะ ถ้าถามผมผมไม่กลัว
พี่ปาเป็นยังไงบ้างพี่
แย่ ตรงนี้เจอผีแล้ว สัมผัสกับผีแล้วตรงนี้
ตรงนี้นะ ขนาดยังไม่ได้เข้าไป
แสดงว่า ตอนนี้ผมยังไม่เห็นคน แสดงว่าในตัวน่าจะเยอะอยู่ นั่นแค่เข้าบริเวณเนี้ยเริ่มแย่แต่มันเริ่มแย่ตรงหน้าประตูพอเดินเข้ามาก็เริ่มแย่นิดเดียวแต่พอเข้าเขต ใช้บ้านแย่เลย
แต่รูปที่ส่งไปให้ทีมงานเนี่ยคือแบบ ตามร่างกายของแกนี่คือแผลเต็มตัวไปหมดเลยถูกไหม
ใช่
คือเป็นยังไงบ้างตามร่างกาย
มันจะเป็นแผลเหมือนแผลผุพองครับ
อืม
เกิดจากอะไร หมอก็ว่า
หมอว่าเป็นอะไรคะ
หมอบอกว่า
อุ้ย
ติดเชื้อตามผิวหนังเนาะ ถ้าทางแพทย์เนาะทางแพทย์ติดเชื้อทางผิวหนังถ้าเป็นเรา ก็อาจจะดูแลไม่ดีอย่างเงี้ยครับ อาจจะดูแลไม่ดีทำให้
อืม ไม่สะอาดพอ
ใช่ครับไม่สะอาดพอ
มันก็เลยลุกลามไปอย่างนี้ทั้งตัวเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็ลามไปเรื่อยลามไปเรื่อยแต่ว่าเขาก็แห้งเนาะก็ยุบลงยุบลงยุบลงพอลามไปหมดแล้วใช่ไหมครับแผลก็จะแห้งลงแห้งลง
แล้วเป็นขึ้นมาใหม่อีกไหมคะ
ก็เป็นครับ
ก็พุพองขึ้นมาอีก
อ๋อเป็นที่ใหม่ไหม
ก็จะทั้งตัวครับ
อ๋อเป็นที่ใหม่ไปอีก
ใช่ครับ
หายตรงนี้เป็นตรงนี้
ใช่ครับ
จากข้อมูลที่ผมได้จากพี่กบมาเนี่ยยายไข่เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นภรรยาหลวง ของบ้านนี้แต่เป็นภรรยาน้อย
เพราะพ่อเขามี
มีภรรยาสองคน
ก็หมายความว่าคนที่ป่วยติดเตียงเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อเป็นภรรยาน้อย
ก็คือเราเรียกว่าแม่น้อยนะครับตอนนั้นเรื่องมันเป็นยังไงพี่ทำไมเขาถึงมาอยู่ในครอบครัวได้
ก็ตอนนั้นเขาก็มีลูก เลี้ยงของเขาอยู่แล้ว3 คนเขา
ค่ะ
ครับ
ลำบาก อันนี้แม่ก็ไปเห็นอย่างเงี้ย ก็เลยสงสารก็เลยมาปรึกษาพ่อว่า จะมาอยู่ด้วยกันไหมร่วมกันไหมครอบครัว
อืมที่แรกมาแบบไม่ใช่เมียหรือมาแบบเป็นจะมาเอาเป็นเมียพ่อเลยหรือ
ไม่
พาเข้าบ้านมาก่อนแล้วค่อยมาเป็นเมียทีหลัง
ใช่
อ๋อ
ครับ
คือเราจะเห็นว่าผู้ชายเนี่ยปกติไปขอผู้หญิงเพื่อมาอยู่แต่อันเนี้ยเมียหลวงเนี่ยไปขอให้มาอยู่
ใช่ถูกครับ
มากลับมาช่วยกลับมาให้ช่วยอยู่ในบ้านเฉยๆเพราะไม่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ฟ้า
ตั้งใจเป็นเมียเหรอ
เขาขอมาเนี่ยคือให้มาช่วยหรือให้มาเป็นเมีย
ก็มาเป็นเมียนั่นแหละ
คือให้
อ๋
ครับดูแลกัน
มาอยู่ร่วมครอบครัวด้วยกันดูแล
อ
ดูแลกัน
อ๋อ
กัน ก็หัวไม่ได้บ้านชนกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮะ
หัวไม่ได้บ้านชนกันเลยปลูก
ครับ
บ้านแม่น้อย
ยุบบ้านนั้นมาอยู่ด้วยกันเลยหลังเดียวกันเลย
ไม่
วัวอะไรบ้านชนกันฟ้า
คือปลูกบ้านคนละหลังแต่
อ่า
ใช่
ค่ะ
ว่าหัวบันไดติดกันอย่างนี้
ถูกครับ
ก็คือมีสองคน่
แม
ใช่ครับ
มีกับข้าวก็ให้แม่ใหญ่
ค่ะ
แม่น้อยมีกับข้าวก็ให้แม่
เฮีย
ถามนิดนึงแล้วเขาไม่ทะเลาะกันเลยเหรอฮะ
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ปองดองกันด้วย
ใช่ใช่
ตอนนี้พ่อเสียชีวิตไปแล้วถูกไหมครับ
เสียชีวิตไปแล้ว
เสียไปแล้วแล้วแม่ใหญ่อ่ะ
แม่ใหญ่ก็เพิ่งเสียเมื่อ2 เดือนนี้
เพิ่งเสีย
แม่ใหญ่เสียทีหลัง
อ๋อ
เสีย
ครับผม
เสียทีหลังพ่อ
ที่หลังพ่อใช่
ยังไงดีครับพี่ปานั้นเราเข้าไปดูยายไข่กันเลยไหม
ได้
นะ
พี่กุ้งกับพี่กบเชิญค่ะนำพวกเราเข้าไปเลย
นำคนหนึ่งก็ได้ครับ